สวัสดีค่ะ มาดูวิธีเพาะเมล็ดแคคตัสแบบง่ายมากๆกันนะคะ ง่ายจริงๆค่ะ อันนี้เราใช้แค่พีทมอสเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย นำพีทมอสใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็รดน้ำให้พอชุ่มนะคะ รอจนกว่าให้น้ำซึมลงไปถึงก้นกระถางแล้ว เราค่อยมาโรยเมล็ดกันค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดยิมโนนะคะ เราทำป้ายชื่อให้เขาด้วย เอ่อ เป็นเมล็ดพันธุ์อะไร เพาะวันไหนนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดของเราเองค่ะ เราก็เลย เอ่อ โรยเยอะหน่อยค่ะ นี่ค่ะ โรยเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำ เอ่อ ถุงพลาสติก ถุงแกงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ เอามาใส่ไว้ค่ะ ใช้ เอ่อ เชือกปอฟางมัดเอาไว้ค่ะ ให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ตัวอย่างที่เราเพาะไว้ สี่ห้า วันแล้วค่ะ ก็จะเห็นเขียวๆเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขางอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดยิมโนค่ะ อันนี้เป็นเอสโตค่ะ เอสโตจะโตเร็วกว่ายิมโนนะคะ เพราะวันเดียวกันค่ะ แต่ขนาดของต้นจะแตกต่างกันมากค่ะ ใช้ภาชนะอะไรเพาะก็ได้นะคะ ที่บ้านทดลองแล้วค่ะ ใช้กล่องข้าว ใช้ถาดเพาะ งอกดีเหมือนกันค่ะ พีทมอสของเราถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ อันนี้ใช้เอาไปใช้แยกพอร์ตก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราแยกเอาไว้นะคะ แยกออกจากพอร์ตที่เราเพาะค่ะ เอ่อ ทำอะไรง่ายๆนะคะ อันนี้เราทดลองมาแล้วค่ะ หลายวิธีแต่วิธีนี้ ใช้ได้ผลดีที่สุดค่ะ คือเปอร์เซ็นต์การงอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ